สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พ่อใหญ่ส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ผมได้นำพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ หรือพิมพ์พระประธาน ยุคปลาย บล็อกพิมพ์ของ ช่างหลวง สิทธิการโยธาลักษ์ มานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะครับ บล็อกพิมพ์นี้ จัดทำขึ้น ในครั้งคราว ที่เจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี ได้รับสถาปนาขึ้นเป็น พระสมเด็จราชาคณะ ที่ สมเด็จพระพุทธาจารย์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด นะครับ มวลสารนี้เป็นมวลสารที่เป็นเนื้อ กล้วยหอมนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าลักษณะของเนื้อนะครับเป็นเนื้อกล้วยหอมนะครับเพื่อนๆ คลุกเคล้าด้วยน้ำมันตังอิ้ว น้ำอ้อยแล้วก็น้ำผึ้งนะครับ พุทธคุณของบล็อกพิมพ์นี้จึง มั่งมีโภคทรัพย์ ร่ำรวย มั่งมีสีสุขร่มเย็นเป็นสุขเจริญก้าวหน้า นะครับเพื่อนๆบล็อกพิมพ์นี้นะครับ เป็นบล็อกพิมพ์ที่จัดทำขึ้น แปดหมื่นสี่พัน องค์ ในครั้งคราวที่เจ้าพระคุณท่าน ได้รับสถาปนาสมณศักดิ์เป็น พระสมเด็จพุทธาจารย์นะครับเพื่อนๆลักษณะของ เส้นซุ้มระฆัง จะอวบใหญ่นะครับบ่งบอกถึง ยศศักดิ์ บ่งบอกถึงราบยศตำแหน่งหน้าที่นะครับ จึงใหญ่นะครับบล็อกพิมพ์นี้ หา ไม่ค่อยมีนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีก็จะเป็นเนื้อพิมพ์อื่นนะครับไม่ใช่เนื้อกล้วยหอมนะครับ เราจะเห็นลักษณะคราบดำๆนี้เป็นเส้นใย เป็นกากเมล็ดของ เนื้อกล้วยหอมนะครับเพื่อนๆดู ฉ่ำนะครับ ถ้าส่องด้วยกล้อง สิบห้าเอ็กซ์ นี้ เนื้อใส ลักษณะเป็นเกล็ดแก้วเลยนะครับเพื่อนๆเราดูซุ้มระฆังก่อนนะครับ เราจะเห็นความเอียงจากด้าน ซ้ายของเรานะครับไปหาด้านขวาขององค์พระตรงนี้นะครับเพื่อนๆเส้นซุ้มระฆังก็จะอวบใหญ่นะครับได้สมมาตรทุกทางเลยนะครับเพื่อนๆตัดขอบชิดนะครับเพื่อนๆ พิมพ์นี้นะครับตัดขอบชิดเลยนะครับ เราจะเห็นเพื่อนๆเห็นตรงที่ผมชี้นี่นะครับ เป็นความยุบแยกย่นหดเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆนี่ รอยปีแยกนะครับที่ผมชี้ตรงนี้นะครับรอยปีแยก ความเป็นธรรมชาติของพระ มวลสารครบ อายุถึงแล้วก็มีที่มาที่ไปนะครับเพื่อนๆถ้าเราจะมอง อย่างสายอนุรักษ์เราก็จะมีความมั่นใจว่า เนื้อมวลสารอายุความเก่า คือความสำเร็จของพระสมเด็จนะครับเพื่อนๆส่วนแม่พิมพ์ แม่พิมพ์นี้เรา ดูเป็นอย่างสุดท้ายนะครับเพื่อนๆเพราะแม่พิมพ์นี้ ท่านทำขึ้น มากมายนะครับ คนที่ทำมาถวายมีเป็นร้อยๆบล็อกพิมพ์นะครับเพื่อนๆไม่ใช่มีแค่ห้าพิมพ์ดังที่เซียนเขานิยมกันนะครับเพื่อนๆเราจะดู รอยปีแยกข้างบนนะครับนี่ดูสวยงามนะครับ ซุ้มระฆังก็จะมีเส้นใยกากของเนื้อกล้วยหอม แล้วก็จะมีเม็ดแดงเม็ดดำผุดขึ้นให้เห็นนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็น หูนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ หูลำไรนะครับทั้งสองข้างจดลงที่บ่านะครับเพื่อนๆลักษณะพระพักก็อวบใหญ่เหมือน ผลมะตูมนะครับ เกศก็จดซุ้มพริ้วงามนะครับ สะบัดไปทางด้านซ้ายเราฝาองค์พระเล็กน้อยนะครับ เราก็จะเห็นนะครับเพื่อนๆพระโอละหรืออกเนี้ยก็จะบึกบึนล่ำนะครับ เห็นพระศอหรือลำคอนี้ ชัดเจนนะครับ ส่วนแขนทั้งสองข้างทิ้งดิ่งลงมาวางไว้ที่หน้าตักนะครับ อวบใหญ่นะครับเพื่อนๆเราดู ซอกรักแร้ทางด้าน ซ้ายนะครับขวาเรานะครับเพื่อนๆจะลึกนะครับ แล้วเราก็จะเห็นนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นการหด การม้วนเข้าไปข้างในของแขนนะครับ ม้วนเข้าไปข้างในเพื่อนๆเห็นนะครับนี่ พระแท้นะครับต้องมีลักษณะม้วนเข้าไปข้างในนะครับ ทั้งสองทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ หน้าอกก็ สโลปลงนะครับ สโลปลงไป แล้วเรามาดูข้อพระบาทนะครับเพื่อนๆนี่ ข้อพระบาทเราก็จะเห็นยาวนะครับวางลาบยาวนะครับ ทรงนี้ดูแปลกนะครับเพื่อนๆเนี่ยเหมือนเป็นส้นเท้านะครับตรงนี้นะครับ เป็นส้นเท้าแล้วก็พระบาทลาดยาวลงมานะครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็จะมีเส้นผ้าทิพย์หรือเส้นนิสีธนะนะครับ วาง ทาบเป็นอาสนะ ที่ท่านประทับนั่งอยู่นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีรอยยุบแยกย่นหดลงมานะครับนี่ แล้วก็จะมีคราบ เป็นเส้นใยสีดำนะครับผุดขึ้น ตามร่องนะครับ เป็นลักษณะใยกากเม็ดเนื้อกล้วยหอมนะครับเพื่อนๆเราก็จะเห็นอีกเส้นหนึ่งนะครับนี่วางทาบลงบนหมอนขั้นที่สองนะครับ ลักษณะเป็นโคมฝานนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เป็นโคมฝานก็หมายถึงว่าเนี่ย ด้านนี้ก็ slope ลงนะครับด้านล่าง slope ลง เนื้อด้านบนก็ slope ขึ้นไปนะครับคม แล้วก็หัวท้ายก็เป็นลักษณะเหมือนเรือสำเภานะครับ แล้วก็ ฐานสุดท้ายนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เป็นลักษณะเป็นร่องตรงกลางนะครับนี่ มุมด้านนี้ก็จะตัดนะครับองศาตรง นะครับด้านขวาเราซ้ายองค์พระนะครับแต่ถ้าด้านซ้ายเราขวาองค์พระนี้ก็จะเป็น เฉียงนะครับ slope ลงจุดที่ มุมซุ้มระฆังพอดีเลยนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับนี่ องศาของมุมระฆังพอดีเลยนะครับกับเส้นปลายของหมอนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆดูที่ผมชี้ตรงนี้นะครับ ส่วนขอบได้เป็นการตัดขอบชิดนะครับ พิมพ์นี้เพื่อนๆดูนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะนะครับเนื้อด้านในนะครับเพื่อนๆนี่ หดยุบย่นเข้าไปด้านในของเนื้อองค์พระนะครับ เป็นธรรมชาตินี้คือลักษณะเนื้อ เนื้อกล้วยหอมนะครับเพื่อนๆมีอยู่จริงนะครับ เนื้อกล้วยหอมมีอยู่จริงนะครับแล้วก็บวกกับ ผง พุทธคุณ ผงมหาราชผงปัตมังผงตรีนิสิงเหนะครับเพื่อนๆทีนี้เรามาดูด้าน ด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆเรามาดูด้านหลังว่าจะเป็นยังไงจะเหมือนด้านหน้าไหมเพราะสมเด็จวัดระฆัง ด้านหน้าด้านหลัง ทุกอย่างต้องสมมาตรซึ่งกันและกันนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันนะครับ เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ ดูคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆเราก็จะเห็นรอยหนอนด้นนะครับเนี่ยเพื่อนๆ ผุดขึ้น ทั่ว พื้นหลัง ขององค์พระเลยนะครับเพื่อนๆนี่ มีหลุมเขาเรียกว่าหลุมหลุมพระจันทร์หรือหลุมเทพนะครับนี่ผุดขึ้นที่ผมชี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีลักษณะ รอยแยกรอยแตก ผุดขึ้นมานะครับเพื่อนๆซึ่งเป็นความงาม ของศิลปะ ที่ มีอยู่จริง ในพระสมเด็จนะครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับนี่ก็จะมีเส้นดำ ใยดำ เป็นลักษณะของใย ของกล้วยหอมนะครับ แม้กระทั่ง เมล็ดโพ ที่หล่นจากต้นโพ ตกลงในกรอบแก้วพระอุโบสถ จนแห้ง เจ้าพระคุณสมเด็จก็ให้พระเณรกวาดเอามาตากอีกรอบ แล้วก็เอามาบด เป็นมวลสารนะครับเพื่อนๆแม้กระทั่งดอก ดอกพุธดอกจันดอกพิกุล ที่หล่นตกลงมาในกรอบกำแพงแก้วพระอุโบสถ เจ้าพระคุณท่านก็นำมาตากแห้งบดเป็นมวลสารนะครับเพื่อนๆเยอะแยะที่มานะครับเราจึงเห็นว่า มวลสารในสมเด็จวัดระฆังอาจจะมีเม็ดดำเม็ดแดงจุดเล็กจุดใหญ่สีหลากหลาย เป็นเพราะ เม็ดโพ หรือดอกพิกุลดอกจัน นะครับเอามาบดแม้กระทั่งดอกไม้ธูปเทียนชนิดต่างๆ ที่แห้งในพระอุโบสถที่ญาติโยมมาทำบุญ สิบห้าค่ำ ขึ้นสิบห้าค่ำขึ้นแรมแปดค่ำ ขึ้น ข้างขึ้นข้างแรม วันพระ วันโกน เจ้าบุคคลก็จะนำ ดอกไม้แห้งในพระอุโบสถมาตากแล้วก็มาบดเป็นมวลสารนะครับเพื่อนๆสิ่งเหล่านี้ เราก็จะเห็นว่าเป็นกากดำเส้นดำเส้นแดงจุดเล็กจุดใหญ่ เป็นมวลสารหมดนะครับเพื่อนๆเราเราต้องศึกษาให้ ให้ดีนะครับรู้ประวัติให้ดีเราถึงจะได้พระสมเด็จแท้นะครับเพื่อนๆเราอย่าไปเชื่อ นิทานเชื่อคำบอกเล่าของเซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนบนห้างเซียนข้างถนน เขาก็มีความรู้เราก็ยอมรับในองค์ความรู้ที่เขามี แต่เราก็เชื่อไม่ได้ว่าเขาจะพูดด้วยใจที่เป็นกลาง ใจที่ทรงภูมิรู้ให้แก่ พวกเรา ดังนั้นพวกเราจะต้องอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเนี่ยเม็ดขาวเนี่ยเป็นเม็ดพระธาตุเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ที่ผมชี้ตรงนี้นะครับเนี่ย เป็นเม็ดเม็ดพระธาตุนะครับ แล้วก็เม็ดเล็กๆใสๆผุดขึ้น ทั่วด้านหลังขององค์พระเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ลักษณะอย่างนี้ เป็นมวลสารที่ก่อเกิดในครั้งที่เจ้าพระคุณนำมาบดนะครับเพื่อนๆเราก็จะเห็นนะครับนี่ยุบแยกแตกนะครับขอบ ยุบแยกแตกขอบเป็นลักเป็นเป็นลักษณะเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆเป็นธรรมชาติส่วนสี เราก็จะเห็นนะครับเพื่อนๆมีสีน้ำตาลเข้ม สีเหลืองอ่อนอย่างเงี้ยคือ น้ำมันตังอิ้วแล้วก็ น้ำผึ้งน้ำอ้อยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าตรงไหนเข้มก็จะเป็นน้ำผึ้งน้ำอ้อยไปตรงไหนจางก็จะเป็นน้ำมันตังอิ้วไปนะครับ เราก็จะเห็นเป็นสายนะครับเพื่อนๆเป็นสายแร่เลยนะครับที่ผมชี้ตรงนี้นะครับ ผุดขึ้นจากตรงนี้ไล่ยาวลงมาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นสายแร่นะครับ เหมือนภูเขาไฟระเบิดนะครับระเบิดแล้วก็จะ มีลาวาไหลออกมาตามร่อง นะครับผลักดันเอามวลสารเอาแร่ ชนิดต่างๆก้อนหินเล็กหินใหญ่ไหลลงมานะครับลักษณะแบบเดียวกันนะครับนี่ เรามาดูด้าน ข้างกันนะครับเพื่อนๆว่า ด้านข้างเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้บ่งบอกถึงความงามนะครับความงามได้ชัดเจนเพื่อนๆดูนะครับนี่ ที่ผมชี้ตรงนี้นะครับเป็น หลุมเทพนะครับนี่ เป็นลักษณะกรอบชิดสำเร็จนะครับ ตั้งแต่บล็อกพิมพ์แล้วนะครับ กดมวลสารแกะวางเลยนะครับนี่ไม่เป็นลักษณะการปาดจาก ด้านหน้ามาด้านหลังหรือด้านหลังไปด้านหน้า แต่เป็นบล็อกพิมพ์ที่สำเร็จแล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ เราจะเห็นเม็ดเนี่ยที่ผมชี้นี่คือเม็ด เม็ดพระธาตุนะครับแล้วก็จะมี เม็ดแดงเม็ดดำผุดขึ้นมาอย่างเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ เห็นชัดเลยนะครับ เราก็มาดูอีกข้างหนึ่งนะครับเพื่อนๆเราจะดูทุกข้างเลยนะครับเพื่อความ กระจ่างนะครับเพื่อความรู้ว่าเป็นยังไง ของพระ สมเด็จ ในเนื้อมวลสารนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ เราจะเห็น เป็นลักษณะ เหมือนเส้นใยกากใยเนื้อกล้วยหอมนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ เห็นชัดเลยนะครับ เรามาดูด้านข้างด้านบนนะครับเพื่อนๆเนี่ย ข้างๆด้านบนก็ชัดนะครับนี่ หลุมเทพเม็ดดำเม็ดแดง ผุดขึ้นตามขอบของสมเด็จนะครับ เรามาดูด้านข้าง ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ เราจะเห็นคราบน้ำมันตังอิ้วขึ้นนะครับนี่สีเหมือนกับสีก้านมะลิแห้งเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ผุดขึ้นเลยนะครับนี่ นี่คือความงามนะครับ ทุกมุมเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เป็นคราบน้ำมันตังอิ้วเลยนะครับแล้วก็มีหลุมเทพมีคราบนะครับนี่ คราบแคนไซต์เกิดขึ้นนะครับ แล้วเรามาดูด้านหน้ากันนะครับเพื่อนๆวันนี้ เพื่อนๆดูแล้วนะครับเพื่อนๆดูแล้ว ชมแล้ว กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้พ่อใหญ่ส่องพระบ้านด้วยนะครับ เพื่อว่าจะเป็นกำลังใจให้กับพ่อใหญ่ส่องพระบ้านทำคลิปดีๆออกมา นำเสนอกับเพื่อนๆในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณครับ